โหนี่ไอ้ธนาธรมันไปล้างสมองถึงโรงเรียนจังหวัดลำพูนเลยเนี่ย เนี่ยนักนักเรียนนั่งฟังโอ้โห นะหลังจากที่ชนะจังหวัดลำพูนแล้วโอ้โห นะครับ เอออันนี้มันไม่ไม่แน่ใจนะเป็นภาพก่อนหรือเป็นภาพหลังตอนหาเสียงนะ แต่ดูแล้วโอ้โหเฮ้ย ถึงว่าทำไมจังหวัดลำพูนชนะ นะครับเพราะมันไปหาเสียงกับเด็กนักเรียนนี่เอง มันไปหาเสียงในโรงเรียนนี่เอง เออ นะก็ผอ.ก็เป็นพวกมันนั่นแหละ เออนะครับถึงให้ไปหาเสียงในโรงเรียนได้ ใช่ไหม อ่ะก็ระวังไว้นะน้องๆหนูๆทั้งหลาย ระวังไว้นะครับ มันจะไม่ได้กินหรอกความเจริญอ่ะมันจะได้กินแต่หนึ่งหนึ่งสองนั่นแหละ เออเนี่ยแล้วมันไปเป็น อบจ.ลำพูนอีกโอ้โหแล้วแล้วต่อไปมันก็จะล้างสมองนักเรียนนักเรียนขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะระวังนะ เออ นะครับต่อไปมันก็จะเข้าสถานศึกษาได้อย่างง่ายดายเลยนะเพราะมันเป็นนายกแล้ว เอออ๋อเพราะมันจะเป็นปุ๊บเอาพี่มาเลยมาเลยมากล่อมมาล้างสมองเลยพี่มาเลยมาเลย เออมาหาแกนนำคนต่อไปเลยมาหาบุ้งคนต่อไปมาหาเพนกวินคนต่อไปได้เลยมาเลยพี่มาเลยมาเลย ผมเป็นนายกแล้วมีอำนาจแล้วนะเออผอ.ก็พวกเดียวกันนะพี่พี่มาเลยมาเลย อย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวเราจะได้เห็นแกนนำรุ่นต่อไปเป็นเด็กจังหวัดลำพูนนะท่านผู้ชมนะ เออก็ขอให้เวรกรรมตกแก่พวกท่านก็แล้วกัน ตกแก่คนลำพูนก็แล้วกัน เมื่อวันใดวันหนึ่งลูกหลานท่านได้มาเป็นแกนนำก็ขอให้ลูกหลานท่านนั้นนะได้หนีคดีได้หนีต่างประเทศนะได้โดนคดีหนึ่งสองแล้วก็ไปอดอาหารอยู่ในคุก อืม ไม่หลาบไม่จำไม่เข็ดไม่หลาบ จังหวัดอื่นก็ตาสว่างกันหมดแล้ว มีจังหวัดลำพูนนี่แหละยังหลงกินด้อมส้ม นะยังโอ้หลงกับประชาธิปไตยอยู่เนี่ย โอ้ นะเดี๋ยวคอยดูเถอะนะครับไม่ได้กินหรอกความเจริญนะได้กินแต่ หลอกเด็กมาเป็นมาตราหนึ่งหนึ่งสองกันนะ ระวังไว้นะครับลูกหลานใครอยู่จังหวัดลำพูนระวังไว้นะฮะ เออเดี๋ยวมันจะคลั่งปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเราเออคลั่งเป็นเหมือนลุงกับตะวันเป็นเหมือนอะไรพวกเนี้ย นะ เดี๋ยวก็มาประท้วง ปล่อยตะวันปล่อยปล่อยปล่อยผักบุ้งปล่อยผักบุ้ง ปล่อยเพื่อนเรา ยกเลิกหนึ่งสอง เงี้ย ระวังมันจะคลั่งอย่างนี้นะ เคยเห็นท่านผู้ชมเคยเห็นสามนิ้วคลั่งไหมมันเป็นอย่างนี้อาการเป็นอย่างนี้จริงนะ อาการคลั่งสามกีบอะ ยกเลิกหนึ่งสองยกเลิกหนึ่งสองปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเราติดคุกแตก นะคลั่ง